เรื่องของสามวัยรุ่นดื่มน้ำท่อมกันมาแล้วก็คึกคะนอง ไป ยึด สัญลักษณ์พระเกี้ยวน้อยจากเด็กบดินทร์ คุณผู้ชมอย่าทำเป็นเล่นไปนะเรื่องนี้อุทาหรณ์คุมตัวสามเยาวชนร่วมกันก่อเหตุมาได้แล้ว จับได้ที่บ้านพักครับแล้วหนึ่งในนั้นสำนึกผิดบอกอยากขอโทษเอาขอฟังเสียงหน่อย
การที่เกิดขึ้นเราสำนึกผิดนะ
นึกผิดครับ
สำนึกผิดนะอยากจะขอโทษอะไรคู่กรณีไหม
ขอโทษครับ
น้องไม่ต้องไม่ต้องโทษไปไป
เนี่ยฮะแล้วที่สำคัญไปกว่านั้นนี่คือการเลี้ยงลูกที่ผมเชื่อว่าดี
ขอโทษครับ
พ่อหนึ่งในพ่อหนึ่งในพ่อของสามผู้ก่อเหตุนะฮะคุณพ่อท่านนี้บอกลูกชายก้าวร้าวชอบใช้ความรุนแรงชกต่อยกับคู่อริเป็นประจำเลยวันนี้ตัดสินใจบอกคุณตำรวจนะผมไม่ประกันลูกผม ปล่อยให้มันรับกรรมไป อยากดัดนิสัยหวังให้เข็ดหลาบส่วนตัวอยากให้เจ้าหน้าที่สถานพินิจเด็กและเยาวชนช่วยขัดเกลานิสัยของลูกชายให้ดีขึ้นอยากฝากขอโทษผู้เสียหายอยากฝากขอโทษพ่อแม่ผู้เสียหายและยินดีจ่ายค่ารักษาพยาบาลให้อีกด้วยพ่อเขาบอกแบบนี้เลยนะคุณผู้ชมนะอ้าวดูหน่อยครับว่าสุดท้ายแล้วข้อหาแค่ไป แต่จริงพกมีดด้วยก็อันตรายพกมีดแล้วไปจี้ร่างกายเด็กบดินทร์เขานะฮะเขาไม่รู้ไม่รู้เหนือรู้ใต้อยู่ดีไปขโมย เข็มพระเกี้ยวของเขาเข้าไปซื้อก็ได้ สามสิบสี่สิบ บาทร่วมกันปล้นทรัพย์โดยมียานพาหนะร่วมกันทำร้ายร่างกายผู้อื่นร่วมกันพกพาอาวุธมีดไปในเมืองทางทางสาธารณะโดยไม่มีเหตุอันควรคุณผู้ชมครับเวลาคุณผู้ชมจะไปขโมยสัญลักษณ์อะไรคุณผู้ชมต้องคิดนะผมอ่านเมื่อคืนนี้สำนักข่าวหลายสำนักข่าวเอาประวัติเกี่ยวกับเรื่องสัญลักษณ์ที่เด็กขโมยกันน่ะไปคุยผมบอกเลยนะฮะ ทุกๆสถาบันน่ะสัญลักษณ์ของเขามีความสำคัญเขาให้ความเคารพอย่าไปทำอะไรแบบนี้ แล้วพอทำแบบนี้ ก็ต้องใช้ชีวิตอยู่ในสถานพินิจแบบที่คุณพ่อบอกว่ารบกวนดัดนิสัยให้ด้วย
วันดี สนุก ฟรี ดีทุกวัน
วันดีโหลดฟรีได้แล้ววันนี้